สวัสดีค่ะหญิงนะคะ วันนี้หญิงจะมาบอกเคล็ดลับดีๆค่ะ ตอนที่หญิงเป็นสิวอักเสบนะคะ เกิดจากการแพ้แมสนะคะ แพ้เหงื่อตัวเอง หญิงใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์อีฟตัวไหนกันบ้าง นี่ค่ะ ตัวแรกนะคะ หญิงจะใช้เป็นเจลอะโลแคตัสค่ะ เจลอะโลแคตัสนะคะ นี่เนื้อเจลของเรานะคะ ก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะทาไปได้เลยค่ะ จะช่วยในลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ลดผดผื่นคันนะคะ นี่ทาไปได้เลยค่ะ ถ้าใครยิ่งแพ้นะคะ สามารถทาได้ตลอดเลยนะคะ ทาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยค่ะ ถ้ายิ่งแช่เย็นนะคะ จะทำให้ชุ่มฉ่ำมากๆเลย ทำให้หน้าของเรามีผิวชุ่มชื้นนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ทาเจลอะโลแคตัสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทาเป็นตัวไบโอมายด์ค่ะ ไบโอมายด์นะคะ จะมีเซรามายด์ค่ะ ทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ ปกป้องให้ผิวของเราแข็งแรงนั่นเองนะคะ ถ้าตรงไหนที่มีผื่นคัน หรือว่าเป็นผดผื่นแดงๆอย่างเงี้ย ใครที่แพ้พวกสารสเตียรอยด์มาเนี่ย ใช้ดีเลยนะคะ ตัวนี้ ทาไปเลยค่ะ ตรงไหนยิ่งแพ้นะคะ ยิ่งทายิ่งดีนะคะ ยิ่งทายิ่งดีนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ นี่ ทาไปเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเจลแต้มสิวค่ะ เจลแต้มสิวนะคะ ตรงไหนที่มีสิวอักเสบนะคะ ก็แต้มไปได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ยังมีสิวอักเสบอยู่เลย นี่ค่ะ ทาไปได้เลยค่ะ วนๆ ตื่นมานะคะ สิวของเราก็จะยุบนะคะ นี่ทาไปเลยค่ะ พอทาเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่ เห็นปะ นี่ก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะที่หญิงใช้อยู่ก็จะเป็นนะคะที่รักษาสิวนะคะ นี่มีเจลอะโลแคตัสนะคะ ไบโอมายด์นะคะ แล้วก็เจลแต้มสิวค่ะ แล้วก็ cleansing นะคะ cleansing นี้จะใช้เช็ดก่อนล้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีเจลล้างหน้าเจจูค่ะ นี่ห้าอย่างนี่ค่ะ ห้าอย่างนะคะ ที่หญิงใช้อยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ